นี่ก็คือคือหน้องเดียวเน,นาะที่ว่าเบิดเบิดทางพึงอะพี่น้องเลยยังเหลืออยู่ประเภทนี้ทางบ้านข้าเจ้าสีโบมี่โบมี่บวชโบมี่โบมี่ไอจัวโบมีน่นางขาวด้วยเพราะว่าข้าเจ้าใส่ใส่สฟังเอาแลวก็สีโบได้บวชแต่ว่าทาเป็นทางบา้นา,งงาบนแม่นางไงวนแม่นางไงดูกัสีมีการบวชด้วยซ้ำมีแป๊ปีเข้าเจ้าสีบวชให้เป็นเน่หน่อยอที จูงแม่เขาประษาได้เนาะแต่ว่าเขาเจ้าอยู่บ้านนี่แล้วเขาเจ้าสีฟังเอาบบได้บวชบบได้ยังได้ใจพี่น้องเลยกินยั้งซุบค่ะฮะกินว้าขนมขนมก็ะเพรกินพี่น้องเลยกินได้เขาค่ะกินได้กินกับยังป่าป่าคอยเลยสื่อไปมิจ้า นี่จะหายร้านเช้าของแม่นางไงไปทายให้เบิงเนาะเอาเบคอนุมะมีเอาอ้าขอนุมก็โบกินพี่น้องเลยปกติปกติหรือโบแม่นางไงสื่อให้ว่าจะโบกินมีชิ้นอดแม่วันนี่ชิ้นทอดชิ้นอดบอ តែតែគឺគង់ខ្ញុំគង់នេះទៅនេះហើយមួយ2 और देना

เราได้ลูกชายนะใจกันโอ๊ยข้างในพวงไม่ได้เลยลูกพี่ C'est bon ปลวยวงคนซื้อมาหายค่ะก็ได้เห็นจับปลาไอ้สั้นฮะบวดปวยนี Demon> ่ไงปวดวงปลวยซื้อมาให้ยมากระจายหนึ่งคู่อีกเองพราะาแตกอ่ะเจ๊ะนะบูเห็นเนาะเขาจะฝากเงินมาให้ซื้อให้ กระสือมาหายถวยห่วงจองซ้ำนี่ก็แม่ของเจ้าชื่อมากแม่บอแม่หมอกบอจอคันใดเออจอทั้งจอทั้งถวยทั้งหมอแหกแต่กระโปรงและกระสือมากนะอูแค่ไงเขามาแม่หน้าหมอกันยับหมอเกาหมอกเกาเห็นหมอพท่อนี่แหละหมอเหรอเนี่ยเห็นหมอเลย นี่ะซยูจงไหาวันนี้อยยูน้ำปลาเข้ากับยูน้ำพอเขาเออมันเดกปลาลาวยูมเือนลาเออนางยมีมาเนาะมาไ่ได้หรอมาไ่ได้อเมาเออนะูเอเอยเออเอเอยเิ้งเเออออเอเอเออ เออ้หมูเมมาบได้ดอวช่วงโควิดเนี่ยพอคลพอลาลาอยู่นี่อยู่บ้านบางนี่ลางถวยพี่น้องเใอกันคนไม่มา้วมือเขาจะก็เอาโซบไปอะไรอะ